ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่อง The Best TANKER 08 เช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาอยู่ในเกม World Tank Blitz อีกแล้วนะครับ แล้วก็กลับมาอยู่ในช่วงรีวิวรถถังกัน ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็เริ่มดองคลิปรีวิวรถถังไว้แล้วนะ แล้วก็บางคลิปยังไม่ได้ลง บางคลิปก็ยังไม่ได้ตัด บางคลิปก็ยังไม่ได้อัด บางคันก็ยังไม่ได้อัด ซึ่งแต่วันนี้ผมขอรัดคิวเจ้าคันนี้มาเลยนะ ซึ่งถ้าเกิดใครดู live stream สดผมเนี่ย หรือแบบไปตามในคลิปต่างๆเนี่ย ก็น่าจะได้ยินชื่อรถถังคันนี้มาอยู่ อาจจะผมไม่ค่อยพูดในคลิปหรอก แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนในพูดใน stream หรือคนที่เป็นเพื่อนผมมันจะรู้ว่า นี่เป็นหนึ่งในคันที่ผมตามหามันและอาจจะเอามันมาหลายปีประมาณสักเกือบ4 ปี ซึ่งวันนี้ความฝันก็เป็นจริงขึ้นมานะเนื่องจากว่าเรื่องจากคลิปล่าสุดเนี่ยผมบอกไปว่าผมจะไม่ทำกล่องเกลือ ซึ่งผมก็ใบ้ไปแล้วว่ามันเป็นกล่อง t22 medium ซึ่งตอนเช้านี้ผลสอบผมก็ได้ออกมาแล้วก็เป็นที่น่าพอใจแบบโอ้โอ้ Jesus มากเลยนะ ก็เรียนออนไลน์มันก็อย่างเงี้ยแหละนะกูว่าโกงข้อสอบกูว่าทำอะไรช่างมันเถอะไอ้เหี้ยทุกคนก็ทำกันหมดแหละเพื่อให้ได้คะแนนดีแต่ว่าส่วนใหญ่โรงเรียนผมจะเอาคะแนนเก็บไปสักส่วนใหญ่ไปสักประมาณเกือบ 70%แล้วก็สอบอีก 30%นะซึ่งผมก็ได้รางวัลมาก็ค่อนข้าง big เหมือนกันซึ่งผมก็ใช้มาแค่299ในการเปิดกุญแจนะซึ่งตอนนี้ผมก็อย่างที่ผมบอกตอนนี้มีกล่อง t22 medium นะแล้วก็มีกุญแจเหมือนเดิมใครที่เคยเปิดกล่องพวกนี้มาเนี่ยจะเป็นกล่อง VK90 หรือกล่องอะไรแต่ล่าสุดคือกล่อง VK90 นะที่ถ้าที่ผมจำไม่ผิดว่ามันมาล่าสุดคือกล่อง VK90 ซึ่งกล่องมันก็ไม่มีง่ายมันก็คือกล่องอะแต่ว่าแค่อันนี้คือมัน epic ครับว่าคุณต้องไปซื้อกุญแจ1ดอกหรือจะ5ดอกในราคา299 บาทซื้อไปเสร็จแล้วก็ มาเปิดกล่อง ซึ่งกล่องก็จะมี t22 medium แล้วก็มีส่วนประกอบอันนี้เป็นประกาศนียบัตรคือคุณต้องรวบรวมให้ครบ 100 อันถึงจะเปิดได้ก็มีของ t22 medium T34-85 Rusty Su 100 PM แล้วก็ K91 ก็คืออันนี้คือรางวัลพวกรางวัลปลอบใจอะรางวัลปลอบใจแต่รางวัลหลักใหญ่คือ T22 แบบตัวมันเป็นโอกาสออกประมาณ 3% ซึ่งผมใช้เปิดกล่องไปรวมๆ5กล่องก็ได้เจ้า T22 มานะซึ่งถือว่าก็เป็นอะไรที่กรี๊ดบ้านแตกนะว่าเนื่องจากว่าผมหาเจ้าคันนี้มานานมากถึงมาก็แบบมันซื้อไม่ไหวเนื่องจากว่ามันขายราคาอยู่ 20,000 20,000ไม่ใช่เล่นๆนะคุณผู้ชม 20,000 นี่แพงมากเลยนะโคตรแพงเลย 20,000นะประมาณ 2,000 3,000 กว่าซึ่งแบบผมก็ไม่มีแบบกำลังขนาดนั้นในการเติมแต่ละครั้งนะเติมรู้สึกว่า700-800แม่งก็แบบสูงสุดละพันโอ้ซึ่งวันนี้ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เอาไปเล่นพวกธรรมดาแล้วก็เตรียมกันคือผมเอามาเล่นแรงเป็นที่เรียบร้อยก็เล่นไป10ตาชนะ6มาก็ถือว่ายังต้องฝึกอีกเยอะนะแล้วก็ ส่วนใหญ่ใน MT เขาจะพูดได้เหรียญ spot ได้อะไรเงี้ยกูได้กำแพงเหล็กครับสุดยอดมากกูเป็น HT ครับปาบล็อกไปได้ประมาณ 3,000 คันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายว่ามันเป็นไงนะซึ่งคันนี้นะก็เป็นรถถังMT หรือรถถังกลางของโซเวียต tier 10ซึ่งไม่ใช่สายวิจัยไม่มีในสายวิจัยถ้ามีแม่งคงแบบก็คงจะเป็นรถถังที่แบบเห็นกันได้กันเกลื่อนนะซึ่งคันนี้ไม่ใช่รถทองนะเป็นรถสะสมใครเคยดูเนี่ยผมเคยรีวิวเจ้าซุปคอนอ่ะอันนี้ก็เป็นเพื่อนกันเป็นรถสะสม tier 10เหมือนกันซึ่งก็เป็นหนึ่งในคันที่คนเขาอยากได้กันมากถ้าเกิดใครเล่นเป็นเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าค่อนข้างโกงระดับหนึ่งนะซึ่งคันนี้นะความเสียหายต่อหนึ่งนัดเนี่ยจะอยู่ที่310หรือประมาณตกประมาณ200ถึง300ติดที่ประมาณ380ต้นๆนะถ้าผมจำไม่ผิดซึ่งคันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าปืนมันจะเหมือนกับ T22 คือปืนก็ปืนประมาณเดียวกันอะปืนก็ยิงประมาณเดียวกันอ่ะนึกถึง T นึกถึง T62A ปืนก็จะประมาณเดียวกันส่วนการเจาะเกราะเขาเนี่ยอยู่ที่240ซึ่งถือว่าโอเคถือว่าเจาะโอเค สำหรับ MT อะนะแล้วก็เกราะคันนี้นะอยู่ที่180ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกราะที่ค่อนข้างจะหนาอยู่เหมือนกันนะผมจะต้องลองไปเช็คกันว่าT62 เนี่ยเขาหนาเกราะหนาเท่าไหร่อย่าง E50M อย่างเงี้ยหนาเท่าไหร่ 50M หนาอยู่ เฮ้ย 50M หนาอยู่108 130ก็โอเคถือว่าหนากว่า 50M ก็ถือว่าใช้ได้นะแต่ว่าคันนี้นะคือเดี๋ยวอธิบายทีหลังความเร็วคันนี้อยู่ที่37แล้วก็การหมุนตัวคันนี้อยู่ที่ 63.51 ซึ่งไม่ต้องพูดถึงเรื่องความเร็วมันเร็วอยู่แล้วนะส่วนเรื่องเกราะคันนี้เป็นคันที่ใช้งานค่อนข้างยากนะครับถึงแม้มันจะดูเท่มันจะดูเฟี้ยวมันจะดูแบบโอ้มีราคาโอ้ว้าวนี่มันKing of Motherfucker MT หรือแบบแม่งมีธง WG แปะในชุดแต่งอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมีธงอยู่เนี่ยแต่ว่าเรื่องความใช้งานนะก็ถือว่าค่อนข้างยากนะแต่ว่าคันนี้มันเกราะหนาก็จริงแต่ถ้าเกิดเอาไปบู๊แบบแนวหน้ามันก็จะโดนยิงเละเป็นขี้นะโดยเฉพาะเจอ TD นี่คือแบบคือเกาะหน้าคือแบบขาวอ่ะขาวจั๊วะเลยนะซึ่งคือ MT เนี่ยจะบอกว่าคันนี้เนี่ยเกาะล่างเขาเนี่ยจะค่อนข้างแดงนะฉะนั้น MT มันจะยิงยากยิ่งทำแบบหันไปหันมาหันไปหันมาเนี่ยจะยิงค่อนข้างยากต้องแบบต้องเล็งดีๆหรือแบบรอให้เกาะมันขาวคือเพจหน้าจะมีแบบเป็นมุมไงเหมือน i7 เนี่ยเกาะมุมกันทำให้มันยิงยากได้แบบทำไซส์ทำอะไรเงี้ยแล้วก็ยิงยากได้ส่วนเกาะหน้าทำเอียงมุมอะไรเงี้ยอะไรมาใหม่กว่าเนี่ยแป๊บนึงนะเช็คก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน โอเคนะไปต่อครับกูนอกเรื่องมายาวแล้วและอย่างที่ผมบอกนะว่าเกาะข้างเกาะหน้าอะไรก็โอเคพอทำไซส์ได้แต่สิ่งที่สำคัญสุดของคันนี้และเป็นสิ่งที่น้อยคันมันก็ไม่น้อยทำได้ทุกคันแต่ว่าทำยากเพราะว่ามันไม่เร็วมันหมุนตัวไม่เร็วก็คือ reverse side scrape ครับแต่ว่าใครที่ไม่รู้นะว่า reverse side scrape คืออะไรก็หมายถึงว่า คุณลองจินตนาการดูเอาตูดติดกำแพงแล้วก็หันไปยิงก็คือสมมติป้อมเนี้ยแล้วก็หันมาอย่างเงี้ยคุณจะสังเกตว่ามันใช้เกาะข้างตัวเองแล้วก็เอาตูดหันหลังให้ศัตรูมันยิงได้เว้ยและตูดแม่งแข็งกว่าหน้าเชื่อไหมเชื่อไหม ตูดมันแข็งกว่าหน้าใช่ผมเคยเห็นแล้วกิวยิงตูดนะยิงไม่เข้าเว้ย กิวยิงหน้าแม่งยิงเข้าเว้ยเพราะว่าไม่รู้มันเป็นอะไร WG มันสร้างรถอะไรมันก็ไม่รู้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะเนื่องจากว่าตูดมันก็เป็นสามเหลี่ยมหน้าก็เป็นสามเหลี่ยมฉะนั้นก็คือรถสามเหลี่ยมนะ สามเหลี่ยมถูกต้องแล้วแล้วก็เกาะหัวไม่ต้องพูดถึงเขาค่อนข้างหนาแล้วก็ความแม่น วิ่งยิงก็ไม่ค่อยจะ ได้เท่าไหร่วิ่งยิงก็แบบว้าวเยอะเพราะว่าผมลองแบบวิ่งยิงแบบ what the fuck มากเลยแบบฮะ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 คืออาจจะเป็นเพราะผมยังเล่นไม่ค่อยโปรมากเพราะว่าผมก็เพิ่งซื้อมาแล้วก็จะเอามารีวิวเนี่ยภูมิใจอะเหมือนซุปคอนอย่างเงี้ยซื้อมาไม่ถึง3ชั่วโมงกูเอามารีวิวแล้วมันเป็นความภูมิใจที่แบบอยากจะรีวิวอยากจะถ่ายทอดเลยแบบกูคนแม่งหมั่นไส้แบบไอ้เหี้ยมึงเปิดได้ แล้วช่างมันเถอะนะก็ ไม่มีอะไรมากครับคันนี้ทำไซส์ยิงไปเรื่อยๆแค่นั้นนะหัวแข็งเล่นเนินนะมีแค่นี้2 3 4อย่างสำหรับคันนี้ส่วนยุทธปัจจัยผมก็จัดเป็นเหมือนเดิมมาส่วนยุทธภัณฑ์ผมก็จัดเป็นเหมือนเดิมเสบียงสนามเพิ่มเติมเชื้อเพลิงแล้วก็นมข้นนะกระสุนคันนี้ก็เยอะหน่อยนะกระสุนประมาณ APCR 50 นัดแล้วก็ลูกคีด27 นัดแล้วก็ลูก HE 13 นัดแล้วก็ผมใส่มา7ช่องนะก็ถือว่าเป็น สำหรับใครเนี่ยที่แบบคิดว่าคุณต้องใส่9ช่องอันนี้ไม่จำเป็นนะถ้าเกิดจะ จะทำให้รถถังมันใช้งานแบบทางด้านของปืนด้านของกำลังเครื่องยนต์ได้ของเกราะเนี่ยให้ใส่แค่7ช่องพอส่วนอีก2ช่องข้างหลังเนี่ยคืออันนี้เป็นเรื่องของพักยุทธปัจจัยอันนี้ถ้าเกิดใครไม่อยากใส่อันนี้ก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรต่อตัวรถอะไรมากแต่ถ้าเกิดจะทำให้รถแบบใช้งานให้เต็มแบบ 100% อย่างเงี้ยนอกจากจะต้องอัพรถถังให้เต็มแล้วก็ต้องใส่ครบ7ช่องนะอันนี้ก็คือจะทำให้รถถังใช้งานได้ 100% แล้วก็ ไปลุ้นโชว์แล้วว่าผมจะเจออะไรในเกมนี้ก็ไปครับ3เกม มาครับเปิดมาเกมแรกผมก็เห็นแววมาแต่ไกลครับทำไมต้องเป็นด่านนี้วะไม่ชอบเลยด่านนี้ผมเป็นคนที่แบบไม่ชอบด่านนี้เลยแล้วแบบแล้วกูเป็น MP คันเดียวด้วยฝั่งข้ามมี Object กับ T62A เหลือเชื่อเลย เห็นแววเล่นเป็น10ตาแล้วแน่ๆเลย โหลดอยู่ที่ประมาณ5วินะก็ถือว่าเร็วพอๆ 62A แล้วก็วิ่งก็สายไปสายมาก็ไม่ได้เร็วอะไรมากนะธรรมดา แต่ประเด็นคือผมอยู่คนเดียวนี่แหละเนี่ยที่ผมกลัวคือถ้าโดนลุมก็ไม่รอดหรอกครับ มุมกดถือว่าก็เฉยๆมุมกดมันค่อนข้างแบบน้อยเลยมุมกดมัน แต่หัวเขาแข็งยิงหม้อยากครับหม้อยากมากเพราะว่ามันจะโดนหัวแล้วก็สะท้อนเด้งแต่ถ้าเกิดใครโชคดีก็สะท้อนเข้าหม้อผมก็ยิงเข้าไป เสียตัวทีเขามาดันมากเลยทีดีเรามีใครเนี่ยเรามี3คัน support เดี๋ยวโอ้โล่งใจมากเลย สบายใจหายห่วง โอ้ไม่น่าพูดถึงมึงเลยเหี้ย มาแล้ว มา โอ้แดงเถือกเลยอ่าฮ่าเข้ามาเลยนี่หมดเลยชิบหายแล้วไปแล้วบาย โอ้อ่ะกูติดบ้านอ่ะชิบหายแล้ว ติดบ้าน กูจะรอดไหมเนี่ย อย่านะ reverse side โอเคเขายิงผมไม่โดนแป๊บผมมาอยู่ตรงมุมที่มันไม่ควรจะอยู่อ่ะแบบเขาดันผมได้ง่ายๆนะตรงนี้เนี่ย ข้างหลังก็มีข้างหน้าก็มาเอาไงกับชีวิตดีเนี่ยอ่ะแล้วทีผม อ่ะกูตายนะ ไม่จริงครับไปไม่ถึงความจริงครับ HT สมองหมา โอเคครับตอนนี้มันอยู่กับเกมที่2นะครับจริงๆเนี่ยผมกะว่าคลิปนี้ผมจะลองแบบตัดแบบ ยังไงล่ะผมจะลองไม่เล่นแบบเป็นเกมก็เล่นไปเรื่อยๆครับได้ damage น้อยหรือไม่ก็ช่างมันนะผม ลองดูช่องหนึ่งอ่ะเขาก็แบบทำนี้เขาได้ damage แบบ200-300เขาก็มาลงคลิป ผมก็ลองแบบ จะลองแบบเล่นไปถ้าเกิดตายก็ตัดถ้าเกิดชนะก็อะไรช่างมันปล่อยมันไปแล้วก็เล่นไปสัก5-6ตาเงี้ยให้คลิปมันดูยาวๆแบบมันจะได้ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยจบตาที่1แล้วได้ damage ไปเท่านี้ได้เท่านี้เท่านี้แบบ ไม่รู้นะผมจะลองปรับเปลี่ยนจากคลิปนี้ดูนะเพื่อว่าเผื่อว่าคุณผู้ชมไปดูแล้วมันไม่คลายเครียดทุยมันไม่เครียดเกินไปนะเป็นผมก็ยังเครียดนะแบบไอ้เหี้ยแม่ง เล่นแบบนี้เครียดแบบเครียดมากเลยอะพูดตามตรงเครียด เล่นไปเรื่อยๆสัก 5-6 ตาเงี้ยให้คลิปมันแบบยาวๆเงี้ย แต่ว่าผมพูดตอนต้นคลิปนี่ก็โอ้โหค่อนข้าง 5-6 นาทีอยู่นะค่อนข้างยาวอยู่ เล่นสัก4เกมก็ได้เดี๋ยวตัดไปตัดมา เดี๋ยวต้องไปทำเอฟเฟกต์แบบตอนตัดเพื่อให้มันดูนะแบบฟุบฟุบฟุบเคยเห็นแบบเอฟเฟกต์กระดาษเปิดไหมกระดาษเปิดไปมามันจะเป็นเสียงอะไรประมาณนั้นแหละผมก็จะลองทำดูนะลองปรับเปลี่ยนดู ถ้ากูใช้โหลดเร็วมันจะ ถ้าเกิดใครชอบไม่ชอบก็บอกกันด้วยนะผมจะได้เอามาลองปรับเปลี่ยนกับช่องผมดูว่าลองทำอะไรใหม่ๆดูนะครับเผื่ออะไรเก่าๆเนี่ยคุณผู้ชมอาจจะแบบมันเครียดจังเลยพี่มันแบบผมดูแล้วแบบมันไม่ผ่อนคลายใครมาวะ อย่านะ อย่ามานะกูกลัวนะ ทำ reverse side โชว์ไปหนึ่งทีได้ไหม โอ้ shit ไม่นะเหี้ยกูไม่น่ามาตรงนี้เลย เอ้ย ไม่ตาย หลบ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 จะไปรี่จะไปส่งเคอรี่ ไม่ต้องห่วงกระสุนได้ทุกคนนะแป๊บนึงนะจะได้ว่ากระสุนนั้น มันไปไม่ถึงความจริง จริงๆเมื่อกี้สังเกตว่าเนี่ยโปเขายิงหลังผมยิงไม่เข้านะมันก็ถือว่าเป็นรับประกันความ เกาะเขาก็ค่อนข้างแข็งนะข้างหลังเนี่ยถ้าเกิดต้องเล็งดีๆถึงจะยิงเข้าเพราะว่ามันจะมีแบบมุมเหลี่ยมซิกหรือมุมอะไรที่แบบกูไม่รู้ว่ามีได้ยังไงอะ ถ้ารถถังคันนี้มันถูกสร้างจริงในโลกมันจะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน โอ้ชนะไปอีกตาหนึ่ง มาครับเมื่อกี้เล่นเฮ่กันมาเดี๋ยวมาแก้มือตานี้ตาสุดท้ายครับเดี๋ยวก็น่าจะปิดคลิปแล้วก็เดี๋ยวไปตัดต่อเอานะเพราะว่า ไม่รู้สิว่าคลิปนี้มันจะเป็นยังไงมันจะได้ผลตอบรับที่ดีไหมนะใครที่ อยากให้ผมทำอะไรก็บอกไว้ในคอมเมนต์นะเดี๋ยวผมจะได้ลองทำตามดูหรือแบบ เหนื่อยละ แล้วก็ลองเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาดูเผื่อคนเขาจะชอบกว่าแบบธรรมดาแบบเล่นไปแม่งไม่ได้ถึง 3,000 ก็แบบตัดทิ้งคลิปอัดใช้เวลา40กว่านาทีคนอัดจะตายแล้ว หรือเราไม่ควรตั้งมาตรฐานแต่แรกวะ บางคนเขาไม่ค่อยตั้งกันนะเขาแบบเล่นแค่มารีวิวโชว์ว่ารถมันเป็นยังไง แค่หนึ่งภาษานี่กูกลัวนะเนี่ย ออกมาออกมานี่ อ้า เห็นคนล้างแหกไปรอบที่โอ้ ตกใจครับเมื่อกี้สะดุ้งนิดนึงครับ เกิดการจัมป์สแกร์ครับ กูยิงตีนกูยิงโดนตีน ATV ได้ไงวะ เฮ้ย GG รถโซเวียต โอ้กิว15อยู่ตรงนู่น สักนัดดิเพื่อน โอเคไม่ได้อะนัดหนึ่งลงดินไปแล้ว โอ้ชิปแทนมา6จริงในคอลเลกชันเนี่ยผมเหลืออีก1คันนะที่จะต้องการให้มันให้ครบสต็อกก็คือเป็น Mark 6เหลือ Mark 6คันนึง แต่ว่าจะครบสต็อกละ แล้วก็มี T9 ของอเมริกานะ tier 10อะรถหนัก ไม่ค่อยมีคนได้หรอก T9 เนี่ยแล้วก็ไม่ค่อยมีคนแบบหาแต่ถ้าเกิดเล่นโปรจริงแบบรถมันไม่ค่อยแข่งกับรถ T9 เนี่ยแข่งแค่หัวตัวเนี่ยบาง อเมริกาก็เงี้ยแหละ กูแซะเข้าในเลย ทำไซส์กับมา6ไหม จริง HT เนี่ยมันเนี่ยก็พอทำได้แต่ว่า HT ถ้าเกิดเป็นเอาจริงๆมันก็ไม่ทำไม่ค่อยได้หรอกนะไซส์กับ HT เนี่ยเพราะปืนเขาเจาะแรงกว่า MT อะทำได้อะโอเคกูทำได้อีกนัดนึงละ พอบอกทำได้พอตอนบอกว่าทำได้สึกไม่ได้พอกูบอกทำไม่ได้สึกทำได้เฉยเลยดีมาก เรียบร้อยชนะไหมตาสุดท้าย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับการรีวิวเจ้า t22 medium นะซึ่งคันนี้ก็ใครอยากได้ก็รีบมาเปิดนะซึ่งผมแนะนำว่าใครอยากได้คันนี้อยากได้จริงๆนะก็ให้รีบมาเปิดเพราะว่ามันเป็นราคาที่ถูกนะหรือคุณอยากคือผมอาจจะยอมรับว่ามันอาจจะแพงสำหรับใครบางคนโอ้พี่ต้องแบบโอ้200 500ถ้าเกิดผมไม่ได้ขึ้นมาก็เสียตังค์ฟรีสินี่ผมเข้าใจแต่ว่าแบบคุณคงไม่อยากไปเสียตังค์แบบทีละ 3,000 ทอง3กล่องเงี้ยหรือแบบ 1,500 ทอง1กล่องเงี้ยแล้วก็ไม่ได้อะไรกลับมาเลยซึ่งกล่องมันก็ฟาร์มได้ฟรีจากการลบซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าเกณฑ์กล่องมันได้มาจากอะไรนะแต่ว่ากุญแจเนี่ยคือกุญแจถ้าเกิดคุณซื้อแบบแพ็คกุญแจกล่องกับกุญแจเนี่ยคุณก็จะได้แค่อันเดียวถ้าเกิดคุณซื้อกุญแจแค่ดอกเดียวคุณได้กุญแจดอกเดียวคือแบบมันจะหายไปเลยไงแต่ผมไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาตอนแบบตอนท้ายอีเวนต์เพราะว่ากล่องนี้เหลือเวลา12กว่า 12 กว่าวันนะกว่ามันจะไปออกจากเกมไปนะซึ่งใครอยากได้เจ้าคันนี้หรืออยากได้คันอื่นนะไม่ใช่ว่าแค่มีคันนี้นะอาจจะมีเนี่ยมันก็มี ใครบ้างล่ะมันมีทั้ง ผมไปเช็คในสายข่าวคือกล่องนี้มันไม่ได้แค่ที่2ถ้าเกิดคุณอยากได้พวก K91 เนี่ยคุณก็ต้องแบบใช้ดวงในการเปิดเพื่อแบบเก็บ เขาเรียกอะไรเก็บประกาศนียบัตรให้ครบนะจะมีซู100 PM มี K91 มี t22 medium มี T34 Lati อ่ะถ้าแนะนำนะ K91 ก็ดีซู30ก็ดีแต่ว่า T34 Lati เนี่ยอย่าไปได้มันแล้วก็รางวัลใหญ่สุดถ้าโชคดีสุดนะก็ได้ T22 ภายในกล่องเดียวผมเห็นชาวต่างชาติเขาเปลี่ยนเขาก็แบบ มาสุ่มกันเขาได้ T22 ภายในกล่องเดียวพวกนี้ที่โชคดีเสมอเลยคนไทยไม่เคยได้อะไรเลยบอสเซิร์ฟเวอร์เอเชียเนี่ยแบร่มากเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และสิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเราด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย